เพราะฉะนั้นการเลือกคู่เงินเทรดนะครับ ผมจะไกด์ให้อีกนิดหนึ่งสำหรับผมเวลาที่เลือกคู่เงินเทรดนะ ก็เปลี่ยนเป็นแท่งเทียน ตัวนี้สำคัญนะ ลองไม่เปลี่ยนดูนะครับ ผมจะได้ตั้งคำถามพวกเราได้ว่าเป็นยังไง สมมุติ เราไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นไงว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ผมเปิดมาอย่างนี้ นะครับ แล้วผมจะพยายามย่อ แล้วผมจะตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าถ้าผมเทรดเนี่ย เอาเอา day แล้วกันนะครับ เอา day นะ time frame day เนี่ย ลบเนี่ยออกไป คือมันก็เหมือนการเทรดหุ้นนะครับว่าเราคงไม่ต้องเทรดหุ้นทุกตัว แต่เราจะต้องเทรดหุ้นตัวที่เราเข้าใจนะครับ หรือมันมีทิศทางที่ชัดเจน นะ ก็อาจจะเติมเจ้าตัว เอ ดี เอ็กซ์ ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เติม เอ็ม เอ ซี ดี เข้ามาอีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร ตั้งทิ้งไว้ประมาณนี้ นะวิธีการของผมก็คือว่าผมจับทีละตัว ลากเข้ามา ผมอยากได้ก็คือตัว volatility นะครับ volatility ละทีนี้ถ้าผม double click ตรงนี้ ผมได้ volatility เอาไม่ใช่สิ เอาออก เอาตัว no text มาอีกแล้ว ผมต้องการ indicator ตัวหนึ่งที่จะแสดงตัว volatility นะครับ ผมก็เลยจะเข้าไปแก้ที่ตัวนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ อันนี้สร้างใหม่ๆเลย ก็คลิกที่ custom indicator กด next แล้วก็บอกว่าตั้งชื่อให้มันอยู่ในโซนเดียวกัน jigsaw label แล้วกัน เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ label นะครับ กดเข้าไปเลย นะ พอเสร็จแล้วผมก็มา copy จากโค้ดชุดเก่า โค้ดชุดเก่าก็คือ indicator ใช่ไหมครับ indicator ที่เป็นตัวเอาตัว lower ก็ได้นะ เปิด lower ขึ้นมาแล้วก็ copy Ctrl A copy แล้วมาวางที่นี่ Ctrl A วาง นะครับ กด compile นะ เราจะได้ indicator มาตัวหนึ่งก็คือตัว jigsaw label เอ ที อาร์ เนี่ยนะ มุดจับลากมาวางหรือ double click ก็ได้ นะครับ ผมจะเอาเส้นไอ้ขาวๆนี่ออก เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ในตรงนี้แต่ผมต้องการตัวเลขชุดนี้ นะครับ ผมก็จะมา remark มันออก remark ตรงไหนบ้าง เราก็มาดู ถูกไหมครับ ตรงไหนที่มันเป็นตัว เอ ที อาร์ น่าจะประมาณนี้ สมมติลองดู ลองดูตรงนี้ นะครับ compile สิ หายไปแล้วหนึ่งเส้นเห็นไหมแสดงว่ามันอยู่แถวๆนี้นะครับ ตัว indicator ของ ของ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ย มันจะใส่ได้ทั้งหมดเนี่ยแปดตัวนะครับแปดเส้นนะ ในไฟล์ไฟล์หนึ่งเนี่ยใส่เกินกว่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีการเดาออกมาบอกว่า indicator ชุดนี้มันมีตั้งทั้งหมดแปดตัวนะครับ อันนี้ค่า ค่าที่เป็นค่าเส้นเฉลี่ยสีขาวๆเปล่าๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่แปดอันนะครับแปดอันแปดอันแปดอัน ผมก็แค่เดา เดาว่ามันน่าจะเป็นเส้นนี้นะครับ ผมก็ remark มัน ถ้าไม่ใช่ผมก็ลบออกนะครับ ถ้ามันใช่ผมก็ run ต่อ นี่นะ อุ้ย ลองกด compile ดู เอาหนักกว่าเก่าเลยทีนี้ มันแสดงว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ ถอยกลับ นะ มันต้องมีสักที่หนึ่ง มีไหม buffer compile สิ เอออีกทีหนึ่ง compile สิ อ่า เริ่มหายไปแล้ว แถวนี้แหละนะครับ เป็นไงล่ะ นะครับ ไม่ต้องรู้โค้ด เดาเลย compile อ่า หายหมดแล้ว นะครับได้ indicator มาอีกหนึ่งตัวแล้ว ที่จะแสดงเฉพาะค่าพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาดูว่าถ้าผมเทรด ผมสมมติผมเทรด เอช สี่ นะครับ จำนวนค่าการแกว่งมันเนี่ย ผมสนใจแค่ไหน อย่างสมมติ ค่าเฉลี่ยมันอยู่เท่าไหร่ ประมาณ ห้าสิบ กว่า pip นะครับ ห้าสิบ กว่า pip โอเคไหม สมมติผมโอเคอ่ะนะผมก็ปล่อยไว้ ตัวนี้ล่ะ อีก สี่สิบ กว่า pip อ่าก็รับได้นะครับ เทรนมันชัดไหม เออ เทรนมันไม่สวย เป็นขาลงขึ้น นะเวลาที่ผมเลือกนะครับ ผมก็จะเริ่มเข้ามาดู เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะ show all นะครับ ผมจะเข้ามาตั้งที่ time frame day เป็นหลัก เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมถือพวกคู่เงินผมถือได้ หลายวันอ่ะ อาทิตย์หนึ่งผมก็ถือ สองอาทิตย์ผมก็ถือนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามที่จะมาเทรดตามภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าผมเจออย่างนี้ นะครับ คนอื่นอาจจะเทรด อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เพราะเขาเคยชินกับเรื่องของการเทรดใช่ไหมครับ ว่าเทรดตัวนี้นะ แต่ผมผมจะไม่เทรด เพราะผมมองว่ามันเป็น sideway นะ ค่าการแกว่งมันก็พอสมควรนะนะครับ เฉลี่ยเรื่องประมาณเกือบร้อย pip อย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ชัด นะผมก็ไม่เทรด เอ ดี เอ็กซ์ ผมก็ไม่ confirm นะครับ ใครเรื่อง เอ ดี เอ็กซ์ ผมอธิบายไปค่อนข้างเยอะในหลาย ๆ สไลด์นะครับ เหมือนนักมวยชกกันมุมแดงกับมุมน้ำเงิน ถ้าอย่างเงี้ยคือสูสีคือ sideway นะครับ เพราะผมไม่เทรด อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แมค ดี ก็ไม่ชัดนะครับคำว่า แมค ดี ชัดหรือไม่ชัดของผมคืออย่างเงี้ย ขึ้นมาน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่ผมมองว่าไม่ชัดนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีทำ อี เอ ด้วยว่า อี เอ ที่อาศัยค่า แมค ดี เนี่ยนะครับ มันจะมีการกรอง sideway ออกยังไง นะครับบางคนจะชอบอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย คือมันลงมาแรงๆแล้วมันก็ต้องดีดกลับแรงๆดูคือห่างศูนย์มากๆอ่ะนะ เพราะถ้าใกล้ศูนย์แสดงว่ามันมันแกว่งอยู่ อย่างเงี้ย ผมก็จะไม่เทรด นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ หกสิบหก pip นะครับ day day แสดงว่าถ้าเป็นย่อยลงไป มันก็อาจจะไม่เยอะ แล้วลักษณะของภาพมันคือมันไม่ชัด ก็ไม่เทรดนะครับ นะครับ มันทำไมไม่หายไปอ่ะอย่างเงี้ย ชัดไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่ชัดเพราะว่า เอ ดี เอ็กซ์ ไม่ได้ confirm นะครับ เป็นเทรนขาลงออก sideway นะ จี บี พี ยู เอส ดี การเลือกของผม ผมจะเหลือเฉพาะคู่เงินที่ เทรนมันชัด อย่างนี้ล่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ออก sideway แต่ว่าซาขึ้นนะครับ ผมเดาว่ามีโอกาสที่จะอยู่ในโซนขาลงค่อนข้างเยอะ ผมก็จะเก็บไว้นะครับ อาจจะทำโน้ตขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ คือ high ตัวนี้คือ active ครับ เพราะฉะนั้น ยู เอส ดี เจ พี วาย ผม active นะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ผมจะซ่อนไว้นะครับ ผมก็ทำการบันทึกไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ เป็นไง ขาลงชัดเจนไหม ลงชัดเจน เห็นไหมครับ เอ ดี เอ็กซ์ ยังไม่ confirm ภาพก็ค่อนข้างชัด อันนี้ผมชอบ ผมก็จะเก็บไว้ ก็ใส่ไปในนี้เป็น เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ พอท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาเปิดไอตัว symbol นะครับ ตัวไหนเราไม่ใช้บ้างล่ะเราก็มาเปิดนะครับ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนึงแล้วกันตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าพอเราได้ list มาตัวไหนที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็กด hide ออกไปอย่างเงี้ยนะ ตัวไหนที่ใช้เราก็ปล่อยมัน active แล้วก็กด close เราก็จะมีตัว indicator เฉพาะคู่เงินที่เราจะเทรด เราก็จะง่ายต่อการที่จะบริหารจัดการก็คือจับลากมาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเวลาที่ผมเทรดเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมเทรนขาขึ้นชัดเจนในรอบนี้จะเป็นลงแล้ว แล้วก็ลงค่อนข้างแบบชัดนะครับ ลงมาถึงแค่ไหน ถ้าผมเดา ผมก็จะเดาว่าอดีตมันลงมาค่าเฉลี่ยสักเส้นสีเขียวๆมันก็น่าจะมาแถวๆนี้มั้งนะครับ ไม่แน่ไม่นอน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมก็อาจจะยังไม่กล้าเทรดนะ ก็ดูตัวอื่นๆต่อไป อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือผมจะพยายามหาเฉพาะตัวที่มันเทรนชัดเจนเท่านั้นเข้ามาเทรดนะครับ ถ้าตัวไหนที่ออก sideway ผมก็จะไม่ค่อยเข้านะครับ แต่บางคนเขาก็จะมีเทคนิคของการเทรดแบบ sideway นะนะครับ ก็คือถ้าดูมาแล้วมัน sideway ปุ๊บเขาก็จะมา short ข้างบนซื้อข้างล่างเนี่ยแกว่งไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะ วนกลับมาที่เทคนิคการเทรดของผมยาวเลยทีนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วในเรื่องของการ set up ตัว indicator กับการเลือกนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์เบื้องต้นในการหาจุดเข้าแล้วก็จุดขายถูกไหมครับ ถ้าสังเกตผมไม่ได้พูดถึงเรื่อง stop loss นะครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ บางอันผมก็ stop นะ บางอันผมก็ไม่ได้ stop แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่ stop loss เพราะว่าผมเน้นที่เลือกเทรนที่มันชัดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นโชคของเราก็ได้คือมันขึ้นมาทั้งปีทั้งชาติอะแล้วพอเรามาเข้านี้มันลงนะ ผมมีตัวอย่างให้ดูตัวที่เป็นตัว terminal ของผมนะครับ ตอนที่ผมเทรดมันเป็นขาขึ้นอะแต่พอผมเข้าปุ๊บ มันกลับเป็นขาลงทันทีเลยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน แล้วก็ฝึกนะครับ เรียนรู้กันไปว่าอะไรเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการเทรด เดี๋ยวจะมี part สองนะครับ part สองก็คือจะเป็นการอธิบายเรื่องของตัวที่ผมเคยโชว์ให้ดูว่ามันจะมีการเทรดแบบหลายๆพอร์ต อันนี้ก็คือตัว multi terminal นะครับที่ของอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ผมเทรดไปทั้งหมดห้า ห้า อะไรนะห้าบัญชีนะครับ เทรดไปห้าบัญชีมีการตั้ง take profit ชนะไปสามแต่สองบัญชีนี้แพ้นะครับ ผมก็ต้องกลับเข้ามาวิเคราะห์ว่าศูนย์ หกเก้าสามมาดูหกเก้าสามนะครับ บัญชีหกเก้าสามนี่ครับบัญชีนี้ผมก็จะ login เข้ามาดู นี่เป็นตัวอย่างการบริหารตัว forex saving ของผมนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บผมก็จะเห็นละ ผม buy ไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับทำไมผม buy มาดูกัน ผม buy เพราะภาพนี้ เห็นไหมครับ มันเป็นภาพ week มันเป็นขาขึ้น มันก็ขึ้นของมันอยู่แล้ว แต่พอผม buy เท่านั้นแหละ มันลงนะครับ แล้วผมซื้อที่ไหน ซื้อที่ดอยนะครับ ขายที่ไหน ตอนนี้ผมยังไม่มีที่ไปที่มาเลยนะครับ เหมือนมันจะกลับตัวมันไม่กลับแล้วมันลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ด้วยการเทรดที่ไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยยังมี margin เหลือ พอที่จะให้เขาไม่ล้างพอร์ตของผม แต่ตัวเนี้ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือว่า เดิมผมมีร้อยเหรียญถูกไหมฮะ ผมได้กำไรไป สิบหก เหรียญ สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเสียละ ตอนนี้เหลือกลับมาที่ เก้าสิบห้า ดรอดาวผมจะจะค่อนข้างลงไปเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถามว่ามันจะลงมาถึงเข้าไหนอาจจะถึงเท่านี้เลย แล้วก็นี่เพิ่งเพิ่งลงชุดใหญ่อะนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันหยุด ถามว่าผมจะต้องทำยังไงกับมัน ผมก็จะมาดูที่ day นะครับ ลงชัดเจนมาก เพราะฉะนั้น วันจันทร์เปิดมาสิ่งที่ผมจะต้องทำอันดับแรกก็คือการลากตัว นี้มาตั้งไว้แถวนี้เลยนะครับ คือ stop loss ซะอันนี้เป็นวันหยุดมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็คือพลาดแล้วสำหรับตัวพอร์ตนี้ แต่ยังไงผมก็ยังเหลือทุนที่จะแก้ไขนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ ไล่มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ อขอค้างตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายเสริมอีกทีนึงเรื่องของการจัดพอร์ตเรื่องของการทำอะไรวันนี้อธิบายเรื่องของการเทรดนะครับ รูปแบบการเทรด และอย่างที่บอกว่าผมใช้ตัว อี เอ Alert ที่พาทำนั่นแหละ มาเป็นตัวจับสัญญาณ เช่น SAR มันตัดขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี มันตัดขึ้นหรือตัดลงนะครับ Moving Average มันตัดไหม ก็จะมา alert แล้วผมก็จะใช้เครื่องมือประมาณนี้ในการดู ซึ่งที่ผมยังค้างอยู่นะครับ ก็จะพาทำ อี เอ Alert ที่เป็นตัวตัด Moving Average กับตัว Bollinger เอ้ยไม่ใช่ดิตัว บี บี เอ็ม เอ ซี ดี ของผมเนี่ย ถ้ามันตัดให้มัน alert นะครับ เราจะได้รู้ไม่ต้องเฝ้าจอ ก็คิดว่า part หนึ่งนะครับในเรื่องของ indicator กับเรื่องของ จังหวะการเข้าออกนะครับ ผมไม่ได้ใส่เรื่องพวกนี้เข้าไปนะ ก็คิดว่ามันนี้แล้วแต่ถนัดของแต่ละคนก็คือตัว pivot นะครับ อย่างนี้double click ขึ้นมา มันก็จะขึ้นนะครับ pivot คืออะไร มันเป็นจุดกลับตัวของค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับ ก็ลองไปค้นอ่านดู หรือ ออย่างที่ผมใช้สอง สองกราฟใช่ไหมครับ pivot เนี่ยผมจะมาเปิดที่ตัว day นะ แต่ถ้าเป็นตัว สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมจะใช้ตัว Fibo นะครับเนี่ย pivot ผมเอาออก นะครับ แล้วผมก็มาใช้ตัว Fibo Green Step นะครับ ตัวนี้มันจะตี Fibo อัตโนมัตินะครับ มันก็จะจับลากจากจุดต่ำสูงสุดไปต่ำสุด มันก็จะพลอตจุดออกมาสำหรับคนที่ใช้ Fibo ก็จะมีจุดว่าสมมติซื้อตรงนี้อาจจะลากมาขายสักตรงนี้ก็ได้นะครับ เผื่อๆประมาณไว้นะครับ เวลาเห็นมันก็จะเห็นสองฝั่ง เดี๋ยวตัวเนี้ยวันที่ตลาดเปิดผมจะมาเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเวลาตั้งหรือเวลาที่อ่านค่าต่างๆ เป็นยังไง ถ้ารำคาญในตัว grid ข้างหลังก็ Ctrl G นะครับเราก็จะเห็นนะ เป็นเบื้องต้นกันก่อน เพราะว่าลักษณะของพวกนี้คือท้ายสุดแต่ละคนก็ต้องฝึกนะครับทำความเข้าใจกับเส้นค่าเฉลี่ยแต่อย่างที่บอกครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปหา indicator ขั้นเทพ โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเทพยังไง โดยที่เราไม่รู้ว่าเขาคิดมายังไง เพราะฉะนั้นแนวคิดของผมส่วนใหญ่ ผมจะพยายามเน้นแล้วก็บอกว่าที่มาที่ไปของ indicator มันเกิดจากอะไร ตัว เอ ที อาร์ ผมก็ยังไม่ได้อธิบายนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะพูดกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไล่กันอีกทีนึง ขอบคุณมากครับ